เฮ้ยมันอยู่มี ภาษาพลังเหรอ ภาษาพลังเหรอตุ้ม แปลงร่างเป็นม้าฮิฮิฮิ วุบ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  ว้าถอยถอยถอยไอ้อักชันมายิงตึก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 ชุบชุบแปลงร่างเป็นอักชัน วิววิว มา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  อักชันมาและจ้า มาและจ้านายจ้า วัวผมแปลงร่างเป็นยาโซ ชุบ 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 หยุด ที่ผมฟันยับยับได้ขนาดนี้เป็นเพราะผมมีนี่ครับ แว่นตา Ophtus แว่นตาที่ดีที่สุดสำหรับเกมเมอร์ สกัดกั้นแสงสีฟ้าจากมอนิเตอร์ไม่ว่าจะเป็นมือถือหรือว่าจอคอม โอ้ยใส่แว่นแล้วดีขึ้นทันตาเห็นเลยครับ เข้าไปดูราคาและรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook ตามลิงก์ใต้คลิปได้เลย และที่สำคัญอย่าลืมบอกว่ามาจาก Lloyd Style โดยการใช้โค้ด LLOYD เพื่อรับส่วนลด 100 บาท อย่าลืมนะครับ อันนี้สำคัญมากๆ ดูดิ อะไรอ่ะทำไมไลท์มันถึงเป็น AD แล้วทำไมไอ้นี่มันถึงไปด้านบน มาแล้ว เฮ้ย มาช่วยดิ เอาลืมออกของชิบหายละ ชิบหายละ คนเกาหลีเตือน sorry แบะแบะ โอ้ชิบหายขอบคุณคนดูครับ ตะกี้มัวแต่ดู item แต่ว่าลืมออกของไอ้ชิบหาย มาเกมแรกผมก็จัดหนักเองแล้ว ฟาร์มช้าจัด จัดหนักสรังเฮอย่างนี้ ขอโทษครับ คนเกาหลีทุกคนที่ดูอยู่ I'm sorry จักรจี้หัวใจเลย โอ้โห ฟาร์มนานจัดประหลัดบอก ไม่มีคนช่วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทนไว้ อดทน อดทนเท่านั้น ลืมครับลืม ไม่ใช่คอนเทนต์อะไรนะครับ ลืมจริงนะ ใครจะไปทำคอนเทนต์แบบนี้ เฮ้ย ตามบนไปแล้วเหรอ โอ้โดนปั๊ม ขอโทษเพื่อน เราผิดเองอะที่เราช้า ผมผิดเองอะผมพูดตรงๆเลยเกมเนี้ย ไม่ต้องโทษใครอะ ช้าไปนิดนึง แต่ตัวต่อไปไม่ใช่นะเพื่อน ตัวต่อไปนี่คือนายนะ ตัวนี้คือเรา ตัวหน้าคือนาย โอเคปะ อุ้ย สวัสดี อุ้ย พ่อมาว่ะ เฮ้ย วิ่งมาหน่อย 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 เฮ้ย โอ้โห teleport ลงมาด้านล่าง โอเค ผมมาช่วยมา สร้างหมอกควัน มาแล้ว เฮ้ยไอ้ไล่ อยู่ใกล้เนี่ย ก็เข้าไปดิเฮ้ย ไอ้ไล่จัดหนักจัดเต็ม จะหนักจัดเต็มจะหนักจัดเต็ม โอ้โห แม่เจ้าโว้ย มึงเอานี่ก็ได้ตึกตึก ตึกตึก ล็อกดิเฮ้ยโอ้โหรุนพิซซ่าน่ะรู้จักป่ะ skill 2อ่ะ โอ้โห เสียเวลาชิป เวนงำ เฮ้ยตายละยาซู วุม วุมจับขังไปเฮ้ย ลาดเหรอแปลงร่างเป็นยาสู แปลงร่างนี่ไม่ใช่ผมนะ Viego ไม่ได้ลาดคีปนะยาสูลาด ยาสูลาดคีปยาสูลาดคีปไม่ใช่ผมอันนี้ไม่ใช่ผม อุ๊ยอันนี้เป็นผมเองขอโทษ เหมาคีปไปหมด มันปิงผมละ ตะกี้มันยาสูไม่ใช่ผม ถูกป่ะ ตะกี้ยาสูลาดคีปใช่ป่ะ ปุ๊บปุ๊บอุ๊ย cancel ตัวเองเฮ้ยแฟดมา skill หน่อยได้ไหมโอ้โหแฟดอีกไหนก็มีอ่ะ เสียเวลาอย่างงี้ต้องเอา creep ต้องหน่อย เสียเวลาทำเสียเวลาเสียงานเสียการหมดอย่างงี้ อยู่ไหน อยู่ไหนมึงอยู่ไหนบุ้ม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  เฮ้ย มึงโหนสลิงเหรอ มึงคิดว่ามึงเป็นทอมครูซเหรอวะ คิดเป็นทอมครูซเหรอวะ เบิร์ดมันดิเออเบิร์ดมันดีเบิร์ดมันดีคุ้มไหมวะไม่คุ้มเลยคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมา ขนองขนองเหรอขนองเหรอนายขนองเหรอ เอาดิ ยิงดิ ยิงดิเฮ้ย มึงรออะไรอ่ะ อ่ะ ยิงดิ เฮ้ย ลูเซียน ปืนไม่ได้มีไว้ตบนุ้ย ปืนมือยิง โอ้โห ฉุนเลย พี่เบิร์ดหน่อยดิ มาละ หมอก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 ตามหมอกมาแล้วก็จุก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  อุ้ยมันลาดมันลาดซับตัวนี้มันลาดแปลร่างมันยาสูฟุบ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  ฟุบฟุบผมไม่ได้ลาดคลิปครับยาสูลาดครับ ยาสูลาดครับ ยาสูลาดครับ ไป ได้ เฮ้ยเปิดวาร์ปเหรอเข้าไปก่อนเลย เข้าไปก่อนเลย เอ้ย ฮุบ last shot เฮ้ยแปลงร่างแปลงร่างเป็นยูมิไอ้เย้ยอาจุยไปด้วยอาจุมแปลงร่างเป็นยูมิ โคตรติงตองเลยแปลงร่างเป็นยูมิเนี่ย เพื่ออะไรวะเนี่ย ผมแปลงร่างเป็นยูมิเพื่ออะไรวะ ยูมิมันแปลงร่างเป็นเพื่ออะไรวะ อ้าวบุบ อุ้ยกระโดดไปผมไม่อยากกด ulti วะ แต่จริงๆกด ulti น่าจะดีนะตะกี้ เฮ้ยมันยูมิ ภาษาพลังเหรอ ภาษาพลังเหรอตุ้ม แปลงร่างเป็นม้าฮิฮิฮิ วุบวุบวุม วุบวุม อ้าถอยถอยถอยไอ้อักชันมายิงตึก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  นี่อย่าให้ผมแปลงร่างเป็นม้าผมบอกไว้เลย ฟาบอกเป็นไง เป็นไงเป็นไง พอผมแปลงร่างเป็นม้าบอกได้เลยว่าใครก็หยุดผมไม่ได้ ผมฮีทั้งวันอะ ไป อาชานหุย หุยดักกลางอากาศไม่โดนชุบแปลงร่างเป็นอาชาน วิววิว มา อาชานมาและจ้า มาและจ้านายจ้า วัวผมแปลงร่างเป็นยาโซ ชุบ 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 เฮ้ เกมนี้ปกติไปไม่สนุกเลยเฮ้ย ผมสนุกอยู่นะ ผมว่านานๆทีได้เกมปกติมันก็โอเคนะครับบางทีมันปวดหัวทุกเกมมันก็เหนื่อยนะ มันเหนื่อยในการ stream นะ มันเหนื่อยมากเลยเวลาเจอแบบเกมแบบ2 mid 2 jungle คนขี้งอนเหนื่อยมาก ขอนานๆทีได้ไหม นานๆทีเจอเกมอย่างนี้บ้าง แบงล่าง บุ้ม บุ้ม แบงล่าง เป็นเวนฟุบ ขอคอนเดมสักทีดิ เอ้ยจับดิจับ กระบี่แดงกิมจิเป็นยังไง กระบี่แดงกิมจิอ๋อใช้ได้นะ คือถ้าเราเจอโหดมันก็โหดอ่ะหุยอันนี้เป็นแรงไปเปล่าอาร์คชัน เฮ้ย ผิวเหรอ แปลงร่างเป็นอาร์คชัน มาเลย เดี๋ยวผมวีลูให้ วิลูบุบ เอ้ามันอยู่ไหนอะ ฮะหายตัว รอ พี่บอสโยนโชว์หน่อยเกมจะได้สนุกเลยผมไม่เคยโยนนะครับตั้งแต่เล่นมา ปกติผมเล่นแบบ ซีเรียสทุกเกมไม่ต้องห่วง เอ้ยมาดิไอหมา ฮี ขอไล่ฆ่าดิ ฉุดเลยฉุดเลย มันวิ่งหนีอย่างเดียวเลยว่ะไอหมาตัวนี้ ขนาดมียูมินะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันฮาสกี้เหรอเฮ้ยก็เข้าไปยิงดิมึงของตั้งเยอะอะลูเซียน ปุ๊บ บุ้ม โอ้ยอาคชาน อ้าวอาคชานอาคชาน ฉันเลือกนาย ปุ๊บ แม่งยกเลิกก่อนเมียมันล่วงนะแต่แก มันล่วงจากสลิงนะ ถูกรางวัลเดี๋ยวโดนให้เลย เลขอะไรดีอะเฮ้ย ลาดเลสอีกไอเวน สกอร์78ผม519ผมบอกเลขแล้วกัน519เนี่ยสกอร์ผมในตอนนี้ ซื้อเลย519ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ปางล่างเป็นเวน ยิง3นัดปุ๊บปุ๊บ มา โอ้แต่เกมนี้ทีมผมแม่งเอาจริงเอาจังกันจัดอะ นานๆทีอยู่ทีมผมนะ ถ้าผมคอมโบชุดเดียวน่าร่วงอยู่ไหนหมาเนี่ยลองดูดิ ผมว่าไหว แบบชุดเดียวเลยอะ โอ้โหแต่ว่า จะ skill ไม่โดนนะ โอ้โหวิ่งเร็วเกินพี่ ที่ผมมันโหดไปปะวะเกมเนี้ย มี support ด้วยปกติมีที่ไหนด้วย เกมนี้มี support ให้ด้วยแต่มาเล่นไหม ป้า ตอนนี้ไม่ปกติเลย ดีแล้วขอสเกมได้ไหม ขอสเกมได้ไหม เดี๋ยวเกมหน้าก็เจอคนทะเลาะกันแล้วเกมนี้เราสามัคคีมากเลยอะ ที่ผมไม่โคตรสามัคคีเลยว่ะเกมนี้ เฮ้ยมาพยศเหรอ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ฮี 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 วับ แปลงร่างยาสูฟิง ชิงชิง ชิงชิง ไหลจัดไหลจัด โฟลจัด โฟลจัดบัม เฮ้ยมันเอาคลิปไปอยู่ในบ้านเขาเกินไปเปล่า เสียงปกติแล้ว